นกกำลังเข้ากันพี่น้อง เอาเพชรมาใส่ครับผม เสียงคู่แล้วครับ เสียงคู่แล้ว เสียงคู่ เมื่อกี้ลืมถือกล้องมาครับ แล่นไปเอากล้องมาพี่น้อง ใส่ไปต้นตะขบครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน แอบเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง เมื่อกี้มันสู้กันอยู่ครับ เลยแล่นไปเอากล้องมาพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง เอาเพชรมาใส่ครับ พี่น้อง มันไม่ติดหรือเปล่าครับ เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อน ใส่ละพี่น้อง ติดยังพี่น้อง ติดยัง ยังพี่น้อง ยัง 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 ยังอยู่ครับ คู่อยู่ เดี๋ยว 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 ซูมไปไกลก่อนพี่น้อง ยังบ่ทันติดตอนน้อง ยังบ่ทันติด อยู่หน้าพะเนียดอยู่ครับ โดดขึ้นไปอีกแล้วพี่น้อง โดดขึ้นไปข้างหน้าแล้วครับผม นกต่อคู่หลายเที่ยวแล้วครับ ตรงช่องว่างๆ นะครับ ช่องว่างๆ นะพี่น้อง มันเข้ากันตะโดนแล้วได้ลืมถือกล้องมา เลยขึ้นไปเอากล้องครับผม เอาเพชรมาใส่ครับมื้อนี้ ที่มื้อวานมายิงปลาแหละพี่น้อง ได้ยินเสียงนะ มาใหม่ครับผม โอ้ย ต้องมองอยู่งาไม้ครับผม เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับผม จัดแล้ว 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 จัดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง จัดแล้วครับ จัดแล้ว มาที่เข้าไปคู่พี่น้อง เดี๋ยว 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 เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน จัดแล้วพี่น้อง จัดแล้ว ใส่บ้านล่างคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง เฮ้ยพี่น้อง พูดนะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยว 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 สต็อปไว้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับผม เดี๋ยว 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 ขึ้น พาขึ้นไปเบิ่งครับ ขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่ง ต้นตะขบต้นเก่าแล้วพี่น้อง แต่มันขึ้นง่ายครับ งามันหลาย งามันหลาย มันขึ้นง่าย ต้นตะขบมันเหนียวแน่ครับ มันบ่ ครับผม มันเข้าตะโดนแล้วพี่น้อง แล่นไปเอากล้องมาครับ อุ้ย ไหนพี่น้อง ไปไหน ไหนครับผม เอาเพชรมาใส่ครับ เสียงดีครับ เสียงดีตัวนี้ เสียงดี เสียงดีพี่น้อง พี่น้องนะ เป็นไงพี่น้อง เป็นไงครับผม จัดแล้วครับ แต้มแรกครับผม เพชรครับ เพชร เพชร เพชรมากมาเลยครับ บักเพชรครับผม มึงก่อนครับ มึงก่อน มึงก่อน นี่ดีป่ะ ปากเล็กครับ ปากเล็ก เขียวพี่น้อง เขียว เขียว เป็นไงพี่น้อง เพชรมาใส่ครับผม บ่ได้ออกโดนครับ บักเพชร เอามาออกมื้อแรกจัดเลยครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวนกลงไปก่อนครับ เห็นไหมครับ ปีนแล้วครับ ต้นตะขบ ปีนง่ายครับ งามันหลาย จัดแล้วครับผม แต้มแรกครับผม บักเพชรครับ เพชรครับพี่น้อง เพชรครับผม